โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปรับลูกก่อนนะมา
ไปก่อนไปไม่
พี่บินไปกดกัน
อ่ะไปไป
ลงไปเลยเรื่องจะไปรับลูก
พี่ชีไปคุยกัน
มึงดูยังไงเป็นสีแดง มึงเขาคุยกัน
ลูกแม่ มารับลูกกลับมาจากโรงเรียนเลยว่ะ
หรือว่าลูกมีตีวะหรือคนเยอะขนาดนี้มีตีแน่เลย ไหนว่าลูกเดียว
สามคนนะพี่ชุบมีคนหนึ่ง
ลูก หนูมีตีเหรอครับ
ใช่ครับ
หนูตีกับใคร
TMH ครับ โดนเขายื่นมา
กี่โมงตีกี่โมง
3 ทุ่มครับ
โอเคสู้ๆนะครับ
ครับ
มาแม่ให้กำลังใจ มามีมาให้กำลังใจนะครับสู้
ครับ
เออใครมีโค้ดไหมจงแปะไว้ด้านล่างหน่อยดิ
ๆครับลูกหมีขอให้หนูตีชนะแล้วก็ เอาไปเลย10 หัวคนเดียวเลย
แต่เล่นปืนนะแม่
อ้าว
อ้าว
นั่นขอให้ยิงโดนเห็นไหมครับ
โอเคครับ
สู้ๆครับลูก
ครับ
มามีไปเล่นร้านก่อนเดียวกันนะครับ
ได้ครับ
มี
รีบเอาของมาให้พี่ดิ
มีข้าวกินไหมครับ
ข้าวเหรอครับตรงนั้นแม่ มีข้าวมี3 จานเองแม่
แต่แม่ก็ไม่มีแม่จะขอหนูหน่อย
ได้แม่เลขอะไร
เก็บไว้กินเลยอ้อขอก็ได้
ใจจาน
1570ครับลูก
แต่ หนูจำได้ว่าแม่บอกว่าแม่รวยมากที่วัดยูหนูอยากได้ไม้
แม่ก็รวยนะลูกแต่แม่แค่ไม่มีข้าวกินหนูกระเป๋า
หนูอยากไปเดินเล่นหนูอยากได้ไม้ไปตีหัวบักมอสอ่ะบักมอส
หนูกระเป๋าอะไร
หมด
กระเป๋าเหรอ1720ครับ
มึงกอกกูหมดไป
อันนี้เอาไปใช้นะคะ
1 นาที
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีไปบวชก่อน
รอบจับมือ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อย่าดื้อนะลูกอย่าซนนะคะเป็นเด็กดีของพี่ๆเขานะ
เขาปล่อยศพเพื่อนเขาเตะแม่งเมแม่งเลยโมโห
ลูก
เกล50 วิเนี่ยเกลไปไหนเนี่ย
ส่งลูกไปโรงเรียน
ส่งลูกไปโรงเรียนอยู่ ถึงแล้วเนี่ย
รู้มือแล้ว
เขาเล่าคุยเล่า
เรา3 ชนะ 5ได้ยังไงอ่ะมึง
เติมสเต็ปโหด
โอ้ยพี่มือซื้อ skin ใหม่อ่ะ
พี่มากดยังอ่ะ
30 วิค่ะ
ไม่มากดตรงนี้หรือยังเนี่ยแล้วเร็วจอดรถไว้ฝั่งโน้นนะ
3 คนนะ
หา
จับคู่
สามพง
ฝั่งนู้นเขา3ชนะ5แล้วนะเราจะน้อยหน้าไม่ได้นะ
แล้ว
เล่นตรงที่เดิมก็ได้พี่
เล่นบนรถอ่ะ
ก็สำหรับใครนะคะ แก๊งไหนที่อยากมีเมืองเล่นกำลังหาแก๊งลงก็ รอเมืองหนูเปิดได้นะคะทุกคน เชื่อถือได้แน่นอน
เขามีสอง
รับการันตีคุณภาพ
พี่อันตายพี่อันตาย เดินเล่นไป
ตีหัวเพื่อนแล้วหนึ่งอ้าว เออ คือเดวกำลังจะอุ้มเพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะพี่ พี่เขาน่ารักด้วย ไม่เอาของด้วย
อย่าพูดในวอเชียว
พูดทำไม
พูดในวอนะ
เรื่องปกติ
พลอยพี่ขอโทษนะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ตีพลอยนะพี่ ตาย พลอยพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตีพลอยจริงๆ แล้วพี่ตีพลอยกำลังจะไปเอาศพไอ้เกลตาย แล้วพี่ล้มแล้วตายต่ออย่าไปบอกแกล้งทำเป็นร้านไม่จบนะ
โอ้หมดแล้ว
ไม่เดียวพี่ไม้
พี่ไปรอเล่นกันได้
หมด
ให้กำลังใจร้านกลางดีกว่า
หมดเร็ว
หนึ่งคนค่ะตรงนี้หนึ่งคน
อันนี้ร้านไหนอ่ะ
หมดแล้วเกล
หมดแล้ว
ไปให้กำลังใจร้านกลางดีกว่า
เขาไปชุบที่รถ
คืออะไรให้กำลังใจร้านกลางเราต้องให้กำลังใจ ที่อื่น
คืออะไรเกล
ตัวพี่พลอยพี่พลอยมีหนุ่มหรือยังคะหู
โอ้ย
เห็นไหมคะ
หาพี่เจวินก่อน
45นะอย่าลืมนะ45มารวมกันทุกคนนะ เดี๋ยวจะมีคุยอีกนิดนึง
ออฟลองโดนตีไหมพี่ออฟ
แม่มากับใครอ่ะ แม่มากับผู้ใด
แม่มากับเพื่อนเพื่อค่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่พุดดิ้งป้าพุดดิ้งอยู่ไหมเนี่ยป้าพุดดิ้ง
ไม่มีอันนี้มีแต่ป้าปิ่นโตแล้วก็ป้าพลอย
ไม่บิลลี่เห็นบิลลี่ถามหาเมื่อกี้ขาดกำลังใจ
เรียกขัดกำลังใจอ่ะแม่
พี่วิลลี่อยากได้กำลังใจเหรอคะ
ใช่
โลมึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่ปุดดิ้งพี่วิลลี่อยากได้กำลังใจอะพี่วิลลี่จะไปตีเหล้า3 ทุ่มเนี่ย
บิลลี่มาแล้ว
เฮ้ยแม่มึงมารวมเลยมารวมเลย มารวมทุกคนเลยไม่ใครคนหนึ่งอะไม่เข้าวอ
เกลพี่ต้องรอให้กำลังใจผู้ชายเหมือนกันเกลอย่าเพิ่งไปนะ
มันไหวไม่เล่นได้มัน
กำลังใจใคร
นี่ไอจีฟอสมาเนี่ยขาดอีกคนหนึ่งอะใคร
ใครคะ
พี่หาเขาอยู่นะ
เช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยคนหนึ่งเจวินวะเจวินเข้ามายัง
มันตายเดิมพัน
ลองเอาไม้ตีหน่อยได้ไหมครับ
โอเค25แล้วมารวมเลยมา
พูดไปพูดไป
ลองคิดหน่อยได้ไหมผมอยากรู้มัน
เราป้าเขาเป็นไรอ่ะ
โอเคเพื่อนไอเล่นเสร็จแล้วมาเลยที่เหลือใครไว้ทำอะไรมารวม
อันมือมือสองเลย
ครับแม่
ใครตัดผมให้หนูเนี่ย
เกลมาร้านมือสองเดี๋ยวนี้
เกลเกลเกล
มีต้องไปแล้วนะ
เกลเกลเกล
เรียกแล้ว
ได้เลยเมีย
วะมันหายหัวไปไหนละ
คืออะไรอ่ะ มีเรื่องอีกแล้วเหรอ
อะไรวะ
ชอบอ่ะ มีเรื่องกันทุกวันเลย
ทำไมนะ
ไม่ใช่มีเรื่องมาตีเปล่า นัดร้านเปล่าดูดิร้านมือสองเวลามันขึ้นไหม
มือสอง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 